เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาว Mir โฟร์ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะฮะเราก็จะมาว่ากันด้วยภารกิจลึกลับนะฮะที่เทือกเขาเนฟารินะครับผม ซึ่งเหลือหลอดสุดท้าย นั่นก็คือหลอดไข่มุกปีศาจวัวนะฮะ ซึ่งถ้าเราสำเร็จหลอดนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถอัพพิชิตนะฮะได้พิชิตที่เราจะอัพนั่นก็คือศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์นะฮะนี่ครับ เสร็จสิ้นเขาวัวเนฟารินะฮะหนึ่งเราก็เดินไปเลยเห็นไหมครับ มันจะพุ่งมาที่นี่เลยนะครับ นั่นก็คือ quest ไข่มุกปีศาจวัว เรามาเริ่มกันเลยครับ เราก็มากันที่เบาะแสที่หนึ่งนะครับผมสำหรับเบาะแสที่หนึ่งเนี่ยผมกดไปแล้วนะฮะซึ่งเมื่อตอนที่เราอยู่ที่เมืองบีชอนนะครับผมผมได้กดสารหนึ่งนะฮะที่ไม่ใช่ quest ลึกลับของอ่าน้องมักยาผู้งดงามนะฮะซึ่งผมกดพลาดไปก็น่าจะเป็นเบาะแสที่หนึ่งตรงนี้นะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะฮะจะมีผมกดผิดอยู่ quest หนึ่งนะครับผมงั้นเราก็ไปที่สุสานปีศาจวัวชั้นสูงนะฮะชั้นหนึ่งไปกันครับน่าจะเป็นชั้นหนึ่งนี่ไงตรงนี้มาถึงตรงนี้เราก็มองหานะน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ริ้วล้อปีศาจวัวกดคุยเลยเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูเบาะแสที่สองกันนะฮะวิญญาณคืนชีพของขวัญพวกปีศาจวัวเกี่ยวข้องอะไรกับวิญญาณนี่เรื่องมันชักเรื่องมันใหญ่แล้วนะข้าน่าจะไปที่ถ้ำใต้น้ำผ่านทางแอ่งน้ำนั่นถึงจะดูอันตรายก็เถอะข้าอยากรู้ว่าข้าอยากรู้มากกว่านี้มันต้องมีใครสักคนที่รู้เรื่องนี้สิมันสรุปแล้วคือมันอยู่ที่ชั้นสองนะครับผมในด่านอีลิทนะฮะให้เราเปลี่ยนความยากด้วยนะฮะไปตามหากันยาวๆไหนเอ่ยอย่าบอกนะเฮ้ยอยู่ไหนไม่ใช่อ๋ออยู่นี่พ่อค้านี่เองไปจ้ามาดูเบาะแสที่สามกันนะครับผมข้าได้ยินว่าพวกปีศาจกระทิงไล่ล่าสตรีแต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอไอ้พวกค้ามนุษย์ที่นี่เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่แต่ตอนนี้จำเป็นต้องปรับความเข้าใจกับชูยันอะไรสักอย่างข้าต้องไปหาอาวุธปีศาจวัว จากเบาะแสที่สามเนี่ย ขออ่านอีกทีนะฮะ ต้องไปหาอาวุธปีศาจวัว หรือเราต้องต้องตีม่อน หรือเปล่า ใช่ไหม ลองสิ อ้าวได้จริงๆด้วยฮะ คือสรุปได้ว่านะคะเบาะแสที่สาม นะฮะเขาบอกว่าข้าต้องไปหาอาวุธปีศาจวัว ก็คือเราต้องฟาร์มม่อนนั่นเองนะครับผม เพื่อเก็บอาวุธปีศาจวัวนะฮะให้ได้สิบชิ้น ไป ลุย อีกตัวเดียวนะฮะ โอเค เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาดูเบาะแสที่สี่ เท่านี้น่าจะพอปรับความเข้าใจกับชูยักษ์ดงได้ แต่ว่าพวกชั่วนั่นไม่ แต่ว่าพวกชั่วนั่นมันค้าสตรี ให้ปีศาจกระทิง มันทำเกินไปแล้ว พวกมันต้องชดใช้ แต่เดี๋ยวก่อน หรือว่าพวกมันก็ขายวิญญาณกับพวกคืน อะไรสักอย่างนะฮะ เห็นทีข้าจะต้องยิ่ง เห็นทีข้ายิ่งต้องเอาแผนที่ใต้น้ำมาให้ได้ น่าจะต้องไปเอาแผนที่ใต้น้ำจาก อ่า คนตะกี้หรือเปล่า นี่ฮะ จริงด้วย กลับไปที่พ่อค้าคนเดิมนะครับผม ชูยักษ์ดง ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ ชูยักษ์ดง ชูยักษ์ดอง ไม่ใช่ชูยักษ์ดง ชูยักษ์ดอง โอเค เรียบร้อยจ้า กลับมาดูเบาะแสที่ห้า นี่ข้าต้องซื้อกล่องขยะพวกนี้ทั้งหมด มาเปิด มาเปิดเหรอ บ้าจริง อ๋อ เขาเขียนชื่อผิดนะฮะ อ่า ชื่อ เอ็น พี ซี เมื่อกี้มันชื่อชูยักษ์ดอง อันนี้ชูยักษ์ดง โอเค ผมอ่านถูกแล้ว แต่เขาทำผิดเองนะครับผม <laughs> โอเค ไอพ่อค้าเฮงซวย ไม่มีทางอื่น ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะ ตอนนี้ชีวิตสำคัญกว่าเงิน งั้นคลิกแผนที่เปิดดูซิว่าคุ้มค่าที่จ่ายไปไหม แผนที่ตั้มใต้น้ำ อยู่ข้างในหนึ่งกล่องขยะนี้ ลองซื้อแล้วแกะกล่อง โอ้โห ต้องซื้อไล่เปิดเหรอเนี่ย เฮ้ย ทีละกล่องแล้วกัน มึงหลอกกินตังกูปะวะ ปริง นี่มันยา ไอ้บ้าเอ้ย ห้ากล่องแล้วกันนะ มันจะเปิดยากอยู่ มันจะกินตังเราเท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อ เจอแล้วฮะ เจอแล้ว เจอแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้ข้าสามารถเข้าไปในถ้ำใต้น้ำเพื่อสืบดูได้แล้ว อยู่ตรงไหนเนาะถ้ำใต้น้ำ หรือต้องกลับมาที่เดิมเพราะตรงนี้มัน มันเป็นที่แรกเนาะที่เรา ที่เราเข้ามา ว่าอย่างนี้แล้วกัน นะ ถ้าลองกระโดดลงไปนี่ ไม่แน่ใจนะว่าจะตายหรือเปล่า ตรงนี้แหละที่มันเป็นน้ำ ไปกันเลย วู้ฮู้ โอ้ได้ ไข่มุกปีศาจวัว ต่อไปนะภารกิจ ข้าเข้ามาได้แล้ว แต่ว่าแล้วจะหาลูกประคำที่ว่านั่นจากไหน ข้าต้องเก็บกวาดขยะพวกนี้ดูก่อน แน่จริงก็เข้ามาเลยปีศาจวัว นั่นก็คือการฟาร์มมอนนั่นเอง ถ้าพูดอย่างนี้แล้วล่ะก็ พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว วะ ต้องเอาชนะปีศาจวัวกลุ่มนรกนี่ทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะครับผม ยาวไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็เก็บได้ครบหนึ่งร้อยตัวแล้วนะฮะ เรามาดูเบาะแสต่อไปนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะดูเบาะแสได้เนี่ย เราต้องกดออกก่อน ออกมาแล้วนะฮะ ดูลึก ดูสารเลยอะ สารลึกลับ เบาะแสที่แปด พวกมันคงไม่ให้แค่ลูกประคำเก่าทั่วไป เป็นแน่มั้ง ข้าต้องฝ่าฟันมาก มากมายกว่าจะมาถึงนี่ได้ ข้ายังยอมแพ้ไม่ได้ คือเกิดอะไรขึ้น เอ่อ ไปไหนต่อ ไอ้น้อง เฮ้ย มันให้เข้าต่อ หรือว่าต้องจัดการพวกนี้ให้หมดก่อน แล้วจะมีตัวบอสมันมาปะ ไม่เกิดใหม่แล้วนะ สังเกตได้เลย ไม่เกิดใหม่นะครับ คือตายแล้วแตก แตกแล้วตายเลย คาดว่าน่าจะมีตัวบอส อ่า จริงๆด้วยฮะ ต้องตีให้หมดนะครับผม เควสนี้ เราจัดการฆ่าบอสมันได้เลยนะครับ จังหวะเนี้ย อย่าให้เหลือ เรียบร้อยนะ นี่ก็กดดูได้ quest ลึกลับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสำเร็จแล้ว เย้ มีแค่เก้าเบาะ มีแค่แปดเบาะแสนะฮะ ไม่ใช่เก้าเบาะแส ปึ๊บ ไข่มุกปีศาจวัวเสร็จสมบูรณ์ พวกปีศาจวัว เหมือนกำลังจะมอบของขวัญ แต่พวกวิญญาณคืนชีพกลับมาสังหารพวกปีศาจ พวกปีศาจ ส่วนไข่มุกนี้มีรัศมีชวนขนลุกแผ่ออกมา ดูแล้วน่าจะเป็นอันตรายมาก ข้าดีใจที่ไม่ได้ตกไป ข้าดีใจที่ไม่ได้ตกไปอยู่ในมือของพวกปีศาจ นี่เหรอ ไข่มุก ไข่มุกประดับ รับรางวัล เป็นอันเสร็จภารกิจนะฮะ ของ เขาวัวเนฟาริ นี่นะฮะ รับกล่องได้เลย ได้สมบัติเพียบ นะฮะ จังหวะนี้ หมดแล้วนะครับ ไม่มีนะฮะ เทือกเขาเนฟารินี่ก็เสร็จเป็นที่ เสร็จเป็นที่สมบูรณ์นะฮะ มีตาสแตมป์ด้วย เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการอัพพิชิตได้นะฮะ พิชิตที่เราจะอัพก็คือศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ เข้าไปได้เลย แล้วกดเลื่อนขั้นโดยใช้เหรียญทองแดงนั่นเอง ป้าบเขาให้ ทีนี้เราก็ส่งคำขอนะฮะ ให้สมาชิกในแคนนะครับ ช่วยสนับสนุนนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าสนับสนุนสมัยนี้สมัยหน้าจะอนุมัติให้ศัลยกรรมฟรี เอาไม่เกี่ยวนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็รอเวลาตรงนี้นะ นี่ฮะ เพื่อนช่วยนะ เพื่อนช่วยนะ มันพุ่งปิดมาร์ทมาขนาดนี้เลย ถ้าเราอยากจะเร่งความเร็วนะครับผม ก็เร่งได้นะ ผมมีตั๋วก็จัดไปเลย หนึ่งนาที เหลือ ยี่สิบเอ็ด วินาทีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังเนี่ย เสร็จสมบูรณ์แล้ว นี่นะฮะ ค่าพลังลบจาก หนึ่งหกหนึ่ง นะฮะ ขึ้นเป็น สองศูนย์หนึ่ง นะครับผม ส่วนค่า เอช พี ของตัวละครจาก หกร้อย เป็น เก้าร้อย นะฮะ ถือว่าเพิ่มมาอีก สามร้อย อ่า อันนี้ก็เพิ่มมาอีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็เป็นการอัพ skill เอ้ย เป็นการอัพค่า ซี พี ขึ้นนะฮะ ในแต่ละวันก็สามารถที่จะทำภารกิจที่พิชิตเพื่ออัพค่า ซี พี ได้เช่นเดียวกันนะครับผม อันนี้นะฮะ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนาะ มันจะมีภารกิจล่วงหน้านะฮะ ซึ่งเรามองไม่เห็นหรอก มันก็จะสำเร็จไปด้วยนะฮะ ถ้าเราทำภารกิจ อ่า ที่เราติดอยู่เนี่ยเสร็จแล้วนะครับผม แล้วเรามีค่า ค่าการที่เราทำภารกิจเนี่ยจนครบนะฮะ มันก็จะขึ้นแบบผมก็สามารถอัพต่อได้เลย ก็ให้เพื่อนช่วยนะฮะผม นี่ก็เป็นวิธีการอัพค่า ซี พี ขึ้นง่ายๆนะครับผม โดยการทำภารกิจลึกลับนั่นเองนะฮะ ส่วนภารกิจทำขอเราก็ยังสามารถที่จะทำได้เรื่อยๆนะครับผม ก็มันจะทำได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ ส่วนอันที่ทำเสร็จไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำได้อีกนะ เราก็เลือกเอาตามของที่เราต้องการเนาะ สำคัญคือตัวนี้นะฮะ มันจะใช้เยอะนะครับผม เราก็เก็บๆไปเรื่อยๆ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่น Mir Four แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ